แน่นอนนะคะว่าไม่มีใครไม่รู้จักนักร้องหนุ่มแรปเปอร์ชื่อดังคนนี้ยังโอมค่ะ หรือว่ารัธพงศ์ ภูรีสิทธิ์นะคะวัย 23 ปี ซึ่งนับว่าตั้งแต่ยังโอมเนี่ยเดินเข้าวงการเพลงเขาก็ปล่อยเพลงออกมามากมาย แล้วก็เนื่องด้วยความสามารถของเขานะคะทำให้มีผลงานเพลงที่เขียนขึ้นมาเอง ก็แฟนคลับชื่นชอบติดตามกันจำนวนมากค่ะ ล่าสุดนะคะยังโอมก็ได้โพสต์อินสตาแกรมที่เจ้าตัวนั้นได้โร่ขึ้นโรงพัก โดยบอกว่าคนที่ทำขอให้พระลงโทษเขาอย่างหนักเลยครับ วันนี้เวลาประมาณ 3:30 นะคะก็ได้มีคนแฮ็ก Facebook ส่วนตัวผม รัธพงศ์เพื่อโพสต์รูปอนาจารทำให้ Facebook ส่วนตัวแล้วก็เพจยังโอมเนี่ยถูกทาง Facebook ปิดไปตอนนี้ ผมได้ทำการแจ้งความเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ หากใครพบเห็นโพสต์อะไรที่เกี่ยวข้อง หรือว่ามีการแอบอ้างว่าเป็นผมบน Facebook นั่นไม่ใช่ผมนะครับ ฝากทุกคนบอกเพื่อนๆด้วย ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่นๆ อีกมากมายค่ะ และถ้าคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage trueInside เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ